สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Julie Crochet อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนทำเป้าเสื้อบิกินี่กันนะคะ วันนี้เราจะใช้ไหมเป็นไหม Baby Silk ยี่สิบ นะคะ เป็นเส้นเล็กๆนะคะ รูปแบบเราจะทำลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ทำใส่ไปทะเลสวยๆนะคะ เป็นเสื้อบิกินี่นะคะ ส่วนหัวเข็มนะคะ เราจะใช้เป็นเข็มเบอร์นี้นะคะ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะคะ จะเป็นหัวเล็กลงมานิดนึงนะคะ เวลาถักนะคะ งานที่ออกมาก็จะแน่นนิดนึงนะคะ มันก็จะไม่ห่าง แล้วก็จะมันจะชิ้นงานก็จะถี่นะคะ แล้วก็มิดชิดมากขึ้นไม่โป๊นะคะ นี่ค่ะ จะเท่ากับเส้นด้ายพอดีนะคะ แต่ถ้าเล็กกว่าเส้นด้ายกว่านี้ก็อาจจะดึงยากหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเล็กเกินไปมันก็จะถักยากขึ้น อันนี้หัวก็จะประมาณเท่าเส้นพอดีนะคะ อันดับแรกทำปมนะคะ แล้วเราก็จะถักโซ่ด้วยกัน สิบสอง โซ่นะคะ ทำลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะเริ่มถักนะคะ ให้ดึง ให้ดึงเส้นไหมให้แน่นๆนิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราจะไม่ต้องเปลืองไหม เราก็ขยับเข้ามา ให้ตรงเนี่ยค่ะ ตรงนี้มันสั้นลงก็ได้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะถักนะคะ สิบสอง โซ่ด้วยกันค่ะ นับไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง พันหัวเข็ม แล้วก็ดึงเข้ามาค่ะ แล้วก็ดึงลอดผ่านไหมแบบนี้นะคะ สาม สี่ ทำ สิบสอง โซ่ สิบสอง ครั้งนะคะ เมื่อเราได้ สิบสอง โซ่แล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้แทงหัวเข็มลงช่องที่สอง นับจากข้างบนลงมานะคะ ในโซ่ช่องที่สองนะคะ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง แทงหัวเข็มลงตรงนี้เลยนะคะ ตัวที่สองค่ะ โซ่ตัวที่สอง นับจากบนลงมาล่างนะคะ พันหัวเข็มแล้วก็ดึงค่ะ แทงหัวเข็มลงไป ดึงขึ้นมา แล้วก็ดึงนะคะ ทำทีละโซ่ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มดึงผ่านสองเส้นนะคะ ให้ถักมาเรื่อยๆนะคะ ถักจนครบ สิบสอง โซ่นะคะ ควักขึ้นมา แล้วก็พันหัวเข็ม แล้วก็ลอดผ่านค่ะ ถักจนมาถึงตัวสุดท้ายนะคะ จนถึงโซ่ตัวแรกนะคะ เมื่อเราถึงตัวสุดท้ายนะคะ แทงหัวเข็มลงไปค่ะ ควักไหมขึ้นมา แล้วก็พันหัวเข็ม แล้วก็ดึงผ่านสองเส้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้แทงหัวเข็มลงช่องเดิมนะคะ ช่องสุดท้ายช่องเดิม แทงลงไปเลยค่ะ ควักไหมขึ้นมานะคะ แล้วก็พันหัวเข็มดึงผ่านสองเส้นค่ะ ตัวที่สองนะคะ แทงลงไปอีกค่ะ ตัวที่สาม ที่เดิมอีกนะคะ ตัวที่สี่ค่ะ แล้วก็ตัวที่ห้าค่ะ ในช่องเดียวกันนะคะ มีห้าตัวนะคะ ในโซ่ตัวสุดท้าย ก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ถักอีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็แทงหัวเข็มลงช่องถัดมาเลยค่ะ ของอีกด้านหนึ่งนะคะ แทงหัวเข็มลงไป แล้วก็ดึงขึ้นมาค่ะ แล้วก็พันหัวเข็ม แล้วก็ดึงผ่านสองเส้น แล้วก็ท่องถัดมาเรื่อยๆนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นช่องเล็กๆหน่อยนะคะ แถวแรกก็จะเสร็จไปนะคะ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะขึ้นแถวต่อไปนะคะ ให้เราควักไหมหนึ่งครั้งค่ะ กลับด้านนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้แทงลงช่องถัดมานะคะ นับจากตัวแรกนะคะ แทงลงไปเลยค่ะ ควักไหมขึ้นมา แล้วก็พันหัวเข็มดึงค่ะ ต่อไปนะคะ แทงหัวเข็มลงช่องถัดไปค่ะ ดึงขึ้นมานะคะ แล้วก็พันหัวเข็มดึงผ่านสองเส้นค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงนะคะ ห้าตัว ห้าตัวที่เป็น เอ่อ ที่เราถักไว้นะคะ ที่ในช่องเดียวกันในรอบแรกนะคะ ถักไปก่อนนะคะ ในตัวแรก ตัวแรกของเส้นนะคะ รอบแรกนะคะ ตัวที่สอง จะมีห้าเส้นด้วยกันใช่ไหมคะ ตัวที่สอง เอาตัวที่สามนะคะ เราจะถักไปแล้วก็เชื่อมด้วยโซ่สองโซ่แบบนี้นะคะ ตรงกลาง แล้วก็แทงหัวเข็มลงช่องเดียวกันอีกรอบนะคะ ดึงค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มนะคะ ดึงค่ะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็ถักปกตินะคะ แทงหัวเข็มแล้วก็พันไหมแล้วก็ดึงนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ ตรงปลายนะคะจะเป็นตัวที่สามของห้าเส้นที่เราทำรอบแรกนะคะ และจะเชื่อมด้วยโซ่สองโซ่นะคะ ที่เหลือก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ถักไปจนหมด หมดโซ่แล้วเราก็กลับด้านสลับไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้จะได้ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบห้า แถวนะคะ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ หรือท่านไหนต้องการใหญ่กว่านี้ก็เพิ่มขนาดแถวขึ้นก็ได้นะคะ หรือว่าจะลด ขนาดของแถวลงก็ได้นะคะ เมื่อเราได้สองชิ้นแบบนี้นะคะ เราก็จะมาผูกติดกันนะคะ ผูกติดกันให้แน่นๆนะคะ แล้วก็ซ่อน ซ่อนไหมนะคะ ไว้ด้านหลังนะคะ ซ่อนไหมไว้ด้านในของตัวเสื้อนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาถักเชือกผูกด้านข้างกันนะคะ ทำเชือกไว้สำหรับผูกรอบเอวนะคะ ด้านล่างนะ ด้านล่างของส่วนอกนะคะ เราก็เอาอีกด้านหนึ่งนะคะ ฐานด้านล่างนะคะ แทงหัวเข็มลง ลงไปนะคะ ดึงไหมค่ะ แล้วก็จะทำโซ่นะคะ ดึงตัวนี้ให้แน่นนิดนึงนะคะ เหลือไหมให้ยาวๆนิดนึงนะคะ เวลาเก็บก็จะทำให้เชือกตัวนี้มันแน่นขึ้นนะคะ ทำโซ่ตามความยาวที่ต้องการเลยนะคะ ยาวมากก็ได้นะคะ คือยาวที่จะสามารถผูกรอบลำตัวได้นะคะ พอทำด้านนี้เสร็จก็มาทำอีกด้านหนึ่งนะคะ จะได้เป็นสองด้านนะคะ ขั้นต่อไปนะคะ เราจะมาทำตรง แขนมันนะคะ อันนี้จะผูกเป็นแขนที่ผูก ผูกคอนะคะ ก็จะถักเป็นโซ่แบบนี้ค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ความยาวตามที่ต้องการเลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงเป้า ตรงที่เป็นแขนเสื้อนะคะ ถักตามความยาวที่ต้องการนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ง่ายๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ